ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
เอาละครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มางานลอยกระทงวันนี้นะครับก่อนจะไปพบการประกวดนางนพมาศของเราในวันนี้ เรามีนักร้องรับเชิญสองท่านมาขับกล่อมบทเพลงให้ท่านได้ฟังกันนะครับ
โอ้โห
ไป
ตายแล้วร้องอะไรอีกอะจะมีอะไรอีกคะคุณประหลาด
อะไร ประหลาดไหนผมประกิตครับ
เออคุณประกิต
มีอะไรครับ
จะมีนักร้องอะไรอีกคะนี่นางนพมาศเนี่ยรอนานรอจนแฉะมาแล้วค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรแฉะครับ
จักรแร้ไงคะ
อ๋อจักรแล้แฉะ
เออ
อยากประกวดจะแย่แล้วค่ะ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับนะเดี๋ยวดูนักร้องเขาก่อนนะครับนะครับรออีกแป๊บเดียวครับนะ
อีกนานไหมคะ
ครับไม่นานไม่นานครับเชิญคุณไปนั่งแฉะตรงนู้นก่อนครับ
เอ๊ะไปนั่งรอตรงนู้นก่อนครับ
เร็วๆนะคะ
ครับผม
อยากประกวด
จ้ะ
เร็วๆนะคะคุณไตรภพ
ตบเลยครับ
ไตรภพไหนละไตรเทพ
เร็วๆนะคะคุณไตรเทพ
ครับผม
คิดถึงค่ะ
จะตบเลยครับตบเลยครับ
อ่าหยิกเลยค่ะหยิกเลยค่ะ
ไปนั่งรอนะครับ
นี่พอได้ละ
ค่ะ
เอาละครับท่านผู้มีเกียรติครับตอนนี้ท่านพร้อมหรือยังครับที่จะพบกับนักร้องสองท่านที่จะมาขับกล่อมบรรเลงเพลงให้ท่านได้ชมและรับฟังกันนะครับ
ครับผม
ท่านแรกไปพบกับนักร้องหนุ่มหุ่นต้วมเตี้ยมจวบจ้าบงาบลงน้ำครับ
โอ้
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสำหรับเสียงปรบมือนะฮะโอ้โหผมชื่อจวบจับงาบลงน้ำเหรอฮะ
เชิญครับ ใช่ครับ
ผมเปลี่ยนใหม่ดีกว่าฮะ
เปลี่ยนเป็น
จวบจับ
ฮะ
ก็ได้ครับคุณจวบจับว่าแต่ว่าคุณวันนี้จะร้องเพลงอะไรแต่ว่าขอเป็นเพลงที่ร้องได้นะครับ
ได้ครับวันนี้จะมาขับกล่อมผลงานเพลงของพ่อชายเมืองสิงห์ครับ
เพลงอะไร
นั่นอะไร
ไหนอะ
ไหนอะ
ไม่ใช่ครับคือผมบอกว่าผมจะร้องเพลงครับ
ก็ใช่ไงครับ
เป็นเพลงของพ่อชายเมืองสิงห์
ชื่อเพลงอะไร
นั่นอะไร
ไหนอะ
ไหนอะ
อะไรหาอะไรคือผมจะร้องเพลงครับ
ก็ใช่ไงก็เมื่อกี้คุณบอกว่าจะร้องเพลงของพ่อชายเมืองสิงห์ชื่อเพลงนั่นอะไร
ไหนอะ
เห็นไหมคุณยังงงเลยไหนอะไหนอะ
เริ่มเริ่มสับสนแล้วครับผม
ผมว่าเปลี่ยนเพลงดีกว่าไหมครับ
เปลี่ยนเพลงครับ
เออ
เปลี่ยนเป็นเพลงมาลัยน้ำใจ
ไหนอะ
ไหนอะ
โอ้ย มาลัยน้ำใจจะมีไหนอะทำไมอะ
ผมก็จะมองว่าใครเขาจะมาคล้องคนไหน
มาลัยน้ำใจนะครับ
ครับผมอะไรน้ำใจ
เฮ้ยคุณโจ๊กคุณโจ๊ก
ครับ
ก่อนจะร้องผมถามสักนิดนะครับ
ครับผม
ทำไมถึงเลือกร้องเพลงนี้ล่ะครับ
ผมร้องเพลงนี้นะครับเพราะว่าผมหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งครับ
อ๋อ
ซึ่งเธอไม่รู้ตัวผมก็เลยจะมอบเพลงนี้ เพื่อจะบอกรักเขานะครับ
โอ้ยดีดีดีเป็นสื่อเขาเรียกว่าบอกเอาเพลงเป็นสื่อ
อยากให้เขา
เขาเห็นใจแล้วครับ
อยากให้เขาเห็นใจ
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวครับคุณผู้ชม ก่อนที่จะให้เขาเห็นใจอ่ะเอาให้เขาเห็นหัวคุณก่อนไหมครับดูดิตัวสูงกว่าลูกหมาน้อยเดียวเอง
โอ้โห ก็ไม่ต่างจากหรอก เตี้ยกว่ามันอีก
เออนี่เตี้ยกว่าทั้งสองเซนนะเนี่ย
เออขอโทษครับ
ครับ
คุณไตรเทพ
ครับผม
เสพปลาอกกระแล
ขอบคุณครับ
โอ้ฉายาเขาเหรอ
ไม่ทราบว่าวันนี้คุณไตรเทพจะร้องเพลงอะไรครับ
เพลงที่ผมจะร้องผมขอเก็บไว้เซอร์ไพรส์ดีกว่านะครับ
อ๋อเลยครับถ้างั้นเก็บไว้เลยไม่ต้องเอามาร้องเลยนะครับ
ร้องสิครับแต่เดี๋ยวผมค่อยประกาศตอนที่ผมจะร้องครับ
ต่อจากคุณจวบจับ
จบจับครับ
ครับผมได้ครับ
เพลง
นั่นอะไร
ไม่ใช่ มาลัยน้ำใจ
มาลัยน้ำใจฮะ
ครับผม
ดนตรีมา
ดนตรี จวบจับครับเดี๋ยวครับคุณจวบจับเดี๋ยวเดี๋ยวครับจวบจับ
ครับ
เออ intro มันจบไปตั้งนานแล้วครับ
จะ แล้วร้องตอนไหนครับ
ก็ตัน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 ตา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 เอ้ามามานี่เลย
อะ โอ้โหตรงนี้เลย
ครับครับ
ชื่อเพลง
ไหนอะ
เพลงมาลัยน้ำใจ
อ๋อมาลัยน้ำใจครับ
มันไหนอะอะไรดนตร
ดนตรี
ี
ฮะจะ เต้นได้นะครับเต้นกันได้นะครับ
มามาสิมาเป็นแฟนพี่เธอมาน้องมาเร็วๆไวๆเรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งระอาหัวใจชัด
ขอโทษนะครับขอโทษเดี๋ยวก่อนนะครับขอโทษครับเออผมว่าถ้าจะให้ดีผมว่าร้องแบบพ่อชายเมืองสิงห์จะดีกว่าครับต้นฉบับครับผมว่ามันจะเพราะกว่านี้
ขอโทษครับลืมไปครับ
เอาแบบพ่อชายเมืองสิงห์เลย
ต้องลีลาท่าทางเหมือนพ่อชายเมืองสิงห์
เอาเสียงแบบนั้นเลยครับ
ได้ครับดนตรีขออีกเที่ยวครับ มามาเอาสิมาไปฝัดพี่ต่อมามาเร็วๆเอาไว้ไว้ไว้ว่ารักกันใหม่อย่าเพิ่งละหัวใจอาจารย์ชัยวะเธอละชาวตีหลอกมาได้เอามามาเสียเอาไปไปเดียวขอพี่จะบ้าบ้า
ว้า คุณจวบจ้าบคุณทำอะไรอ่ะ นี่
ลีลาลีลาเยอะไปหน่อยครับ
แหมชื่อคุณนี่จวบจ้าบสมชื่อเลยนะครับ คุณอย่าลีลาเยอะสิครับไม้มันดูดปาก
โอ้ยร้องต่อไม่ได้นะครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ดูดเลือดกระเดือกครับ
ลูกกระเดือกโอ้โหไม้กุดลูกกระเดือกดูดิครับดูซะพูดไม่เพราะเลยพูดไม่ถูกด้วย
ไม่ไม่ดูดลูกกระเดือกครับ
ลูกกระเดือกเลยครับ
ครับผม
ผมว่าคุณพักก่อนดีกว่านะครับ
เราไม่ได้แล้ว
เออใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไปกินน้ำกินอะไรให้มันดีขึ้นนะฮะ
ได้
ขอยังยังยังคุณยังยังยังคุณนั่งก่อนนั่งก่อน ยังครับ
ประกวดยังคะ
ยังครับเหลือนักร้องอีกท่านหนึ่งครับเป็นนักร้องท่านที่สองนะครับถ้ามีเกียรติพร้อมยังครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับคุณไตรเทพเสปาโอกแลครับ
ยังครับ
เฮ้ยคุณไตรเทพ
อุ้ยรำคาญ
เดี๋ยวผมไปร้องเพลงแป๊บนึงนะครับ
คุณไตรเทพ
ครับผม
ไปยืนเชียร์ใกล้ๆสิยืนเชียร์ใกล้ๆ
เดี๋ยวผมไปร้องเพลงกันนะครับ
คุณไตรเทพเป็นกำลังใจให้เลยว้าว
ระวังโดนผิด
นี่เชื่อไหมคะฉันเก่งรอเลยค่ะ เสียวมากเลยค่ะ
รำคาญ
โอเค
เร็วๆนะคะ
ถึงคิวผมร้องเพลงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับคุณไตรเทพครับ
คุณประกิตครับ
ครับผม
ขออนุญาตเปลี่ยนไมค์นะครับ
เปลี่ยนทำไม
โอ้โหก็มันอมไปทั้งไมค์แล้วนะครับ
รังเกียจอะ
โอ้โหต้องรักษาความสะอาดเลยครับ
โถแล้วบอกเพื่อนกัน
เปลี่ยนไมค์นะ
ครับ
โอเคครับเพราะเมื่อกี้เขาเขาเขาร้องแล้วคุณจะไปอะไรกับมากมายอ่ะ
มองไม่ทันเลยทีนี้
เชิญครับ อะไรอะ
โอ้โหไมค์ตัวเดิมเลยครับ
รู้ได้ไง
รู้ได้ไง
ผมจำกลิ่นน้ำส้นดับเบิลน้ำส้นดับเบิลเจได้ครับ
น้ำส้นน้ำส้น กินน้ำส้น
น้ำส้นอ่ะ
มันเหม็นไงครับมันเหม็น
น้ำส้นครับ
ไปกันหมดแล้วจ้ะ
น้ำส้มกินน้ำส้มเหรอ
กลิ่นน้ำส้มครับ
ไม่เป็นไรอย่ารังเกียจครับคุณก็ห่างๆก็ได้นี่ครับ
ครับผม รถหนึ่งสองสามสี่ครับผมสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะร้องเพลงแล้วก็ให้ทุกคนลุกขึ้นมาเต้นกับผมนะครับอัดดนตรีมาครับผม เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหมูมามามา
พอพอ ไม่เอา หูหมูหูหมีไม่เอาครับ
ไม่เอาหูหมูหมีแล้วครับ
ไม่เอาครับ
ขอโทษแขกผู้มีเกียรติด้วยนะครับงั้นมาฟังเพลงช้าๆกันสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันครับผม
ดีครับ
คนเคยเลวคนนี้ขอสัญญา
เอาละครับ ไม่เอาหูหมูไม่เอาหูหมีไม่เอาคนเคยเลวแล้วก็ไม่เอาด้วยครับ
อ้าว
ฮะ แต่ผมเป็นลูกเจ้าของตลาดนะครับ
ก็ไม่ใช่ลูกนี่ ผมเป็นพิธีกร
ครับผม
ผมมีสิทธิ์จะให้ใครร้องก็ได้
ครับผม
เข้าใจไหมครับ
ครับผม
ยืนอยู่ตรงนั้นเลย
ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับท่านผู้เกียรติผมว่าเรื่องเพลงนี้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จต่อยังยังยังนั่งก่อน นั่งก่อนครับผมผมอยากจะให้ทุกคนนี่ได้สนุกสนานกันเอางี้ผมว่าพวกคุณสองคนเนี่ยนะเต้นกันดีกว่า
อยากประกวดอะ
เต้นครับ
เออเอาแบบสนุกสนุกนะ ได้ไหม
ได้ครับแล้วถ้าผมสองคนเต้นแล้วใครจะร้องครับ
ผมเองครับฟังครับผลงานเพลงรักคำของเอาจังหวะบัม
บัมนะครับโอ้โหถ้าบัมนี่ถนัดเลยครับ
เป็นไงบ้างเป็นไง
บ่อยครับก็จ่ายค่าตั๋วยี่สิบครับว่าลงไปขับครับ
ครับฟังเพลงกันครับ
ไม่มองเห็นรถบัมกันเลยอะ
ไม่ตัดให้เขา
อะไรนะ
ไม่ตัดมุกให้เขาก่อน
ตัดทำไมไม่มีอะไร
อ๋อเหรอมุกเบาเนี่ย
ฟังเพลงครับฟังเพลงครับ
ฟังเพลงนะฮะ
ครับผม
เพลงอะไรครับ
รักข้ามคลอง
ไหนอะ
แน่ไม่ต้องแล้วโอ้ยขยี้แล้วกู
อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวครับ ทีไหนอะคุณยังขยี้ให้เลยแล้ว
ทีไหนอะไรทีไหนอะไรฮะ
ไหนอะของเขาเมื่อกี้ครับคุณยังไปขัดให้เขาแต่รถบัมของผมคุณปล่อยให้วิ่งเลยไปได้ไงครับ
ของเขาจังหวะเขาได้เขาสั้นๆคมๆคุณอะไรก็ไม่รู้นั่งนุ่งใจตรงใจตัง
เต้นดีกว่าพี่
ตลาดเราเขาบอกข้างๆมีลิเกจริงไหม
ดูการประกวดก่อน
จะไปดูลิเก ประกวดเสร็จก่อนลิเกเดี๋ยวค่อยเล่น ครับผมเออ
เอาละครับเรามาพบกับความสนุกสนานจากการเต้นของคุณไตรภพแล้วก็คุณจวบจ้าบครับในจังหวะบัม บันบันบัน บันบันบัน เฮ้ยเฮ้ยอ่ะบัน บันเออบ้านน้องอยู่ฝั่งกันนู้นเอ้าบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้เอ้าหัวเออขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้
คืนนี้คุณจะได้บัมกันไหมครับ
มึงเต้นไปปะเนี่ย
ได้บัมดิครับ
คุณเต้นเป็นเปล่า
เต้นไปสิครับเรื่องบัมผมเคยเต้นมาอยู่แล้วครับผม
ไม่ใช่รถบัม
ไม่ใช่เออแล้วคุณถนัดข้างไหนเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้อะ
ผมถนัดซ้ายครับ
ไหน ปั๊บถ้าซ้ายมาอยู่ทางนี้
โอ้โห
อยู่นี่ซ้ายมาอยู่นี่ที่คุณมาอยู่นี่
เอา
แล้วไปยืนซีซัวมั่วไปหมดเลย
เออ
ถนัดข้างนี้ไหม
ครับ
ดนตรีมาครับ
โอเคพอบัมครับบัม บ้านน้องอยู่ฝั่งกันนู้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้ คุณถนัดทางไหนครับคุณถนัดทางไหนครับคุณไตรเทพ ฮะนี่ขนาดไม่นี่ยังดังขนาดนี้ตบอ่ะ คุณไตรเทพถนัดข้างไหนครับ
มัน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 หวาหวา
โอ้ยตบไม่รู้เรื่องเลยถนัดข้างขวา
ครับผม
เมื่อกี้คุณยังซ้ายอยู่เลย
อ๋อพอเปลี่ยนมาแล้วมันเลยพัฒนาขวาครับ
เอาซ้ายหรือขวาครับคุณไตรเทพ
มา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 ขวา
เออผมเอาซ้ายดีกว่าครับ
ซ้ายไหมซ้ายอยู่ทางนี้
เออผมถนัดขวาเอาขวาดีกว่าครับ
อ่ะงั้นไปทางนู้น
ครับผม
ครับผมโอเคนะพร้อมนะ
ทางนี้ครับเออเออเอาอย่างนี้เลย
นี่ทางนี้ถนัดขวาครับผม
ได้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 ครับ โอเคนะพร้อม
เออโอเคดนตรีครับ
ดนตรี บ้านบ้านบ้าน
เออ
เออบ้านน้องบ้านน้อง บ้านน้องอยู่ฝั่งขนูนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี้หัวสะพานชนกันละอาบน้ำกันเห็นกันทุกที ฮือมามาสิห้ามคอรักกันรักกัน ใจผลก็ไปฝัน
อะไรอ่ะ
พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจและทุกคืนทุกวัน
เฮ้ย มีเตะหัวด้วยเหรอ
ขอให้รักมั่นผูกพันรักกันด้วยใจ
เอ้า
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลอง ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลอง รักมาปากกุราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจทำความรักมาให้มั่นใจด้วยความหวังดีมั่นน้องอยู่ฝั่งขนูนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี้ แม้ มาข้าง
ไปไหนไปไหน
มามาสิข้ามคลองรักกันรักกัน
อืม เอ้า ฮิฮิ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไร
ว่าไงครับว่าไงครับว่าไงครับมีอะไรจะพูดไหมครับ
คุณคุณประกิตครับ
ว่าไงครับ
เออขอบครับขอบ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ
เออขอบกระดานนะครับ เนี่ยฟันฟันฟันเกือบเผาะครับ
โดน โดนตอนไหน
เกือบโดนครับ
เหรอครับ
ผมยั้งเอาไว้ครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับการแสดงชุดนี้นะครับได้เป็นการแสดงเต้นที่สนุกสนานมากนะครับ
คุณผู้ชมคะก่อนบ่ายมาร์เก็ตวันนี้นะคะ อยู่กับอีกหนึ่งคนเก่งในวงการบันเทิงค่ะ พี่ต้อมไกรวิทย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
โอ้โหทำหลายอย่างมากพี่พื้นฐานดูแลตัวเองยังไงเนี่ย
ก็ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยต้องมีอาหารที่จะคอยไปช่วยด้วย
และได้ตัวช่วยตัวไหนมา
ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี หรือว่าถั่งเช่าพี่ยิ่งยงที่เราได้ยินกันถั่งเช่ายิ่งยงยิ่งยงยิ่งยงเนี่ยแหละวันนี้แน่นอนค่ะ
อืมทานกันเยอะเหลือเกินค่ะพี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะต้องบอกว่าย้ำอีกทีหนึ่งโรงงานได้มาตรฐานแล้วก็รางวัลมากมาย
ใช่ค่ะ มาตรฐาน จี เอ็ม พี ที่เรารู้จักกันนะคะ หรือว่า ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า มีเครื่องหมายฮาลาลซึ่งพี่น้องชาวมุสลิมเขาทานได้นะคะแล้วก็ได้รับการรับรองจากสถาบัน
ค่ะ
ยู เอส ดี เอ ของสหรัฐอเมริกา แล้วปีที่แล้วก็ได้รับรางวัลสินค้ายอดขายดีจากงาน เอฟ ไอ Asia สองพันสิบเก้า ไม่พอค่ะ เดือนกุมภาเขาก็ได้รับรางวัลสุดยอดสินค้าขายดีจากวัตสัน
ค่ะ
แล้วปีนี้นะคะล่าสุดมาอีก สอง รางวัลก็คือ Top Brand Award สองพันยี่สิบ และ Asian Top Quality Award สองพันยี่สิบ
โอ้โห โรงงานก็ดีมาตรฐานก็เด่นนะคะ วันนี้โปรโมชั่นต้องดีด้วยนะพี่
ค่ะ โปรโมชั่นต้องดีค่ะ โปรโมชั่นชุดที่หนึ่งนะคะ สั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี ห้ากล่อง ราคาเพียง หนึ่งพัน บาท พิเศษนะคะ ถ้าสั่งซื้อ สอง ชุดเลือกรับของแถมที่ถูกใจได้นะคะ แบบที่หนึ่งก็คือถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี เพิ่มอีก สอง กล่อง หรือว่าจะเป็นแบบที่สองนะคะ เป็นชุดอาหารเสริมและเซรั่มคิวตินอีก หนึ่ง ชุดค่ะ
ค่ะ
เราจำกัดสิทธิ์การซื้อไม่เกินคนละ สอง ชุดนะคะ แต่ว่าไม่จำกัดสาย โทรเลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าจะ add ไลน์ที่ at sign นะคะ แอล พี แปด แปด แต่ว่าถ้าอยากจะทดลองก่อนนะคะ เรามีชุดทดลอง หนึ่ง กล่อง ราคา สามร้อย บาทนะคะ โทรเลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่า add ไลน์ที่ at sign แอล พี แปด แปด ถ้าจะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้มีขายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และ ซี เจ Supermarket ขนาด สี่ แคปซูล ราคา สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ
เท่านั้นเอง พี่ยิ่งยงแนะนำคนทั่วไปหมดเลย
ใช
พี่ต้อมเป็นห่นึ่งในนั้น แต่คนในวงการก็อีกหลายท่านเนาะ
นี่วัยรุ่นรุ่นเดียวกันอย่างเช่น
ใครบ้าง
<laughs> วิลลี่เสนาหอยนี่รุ่นเดียวกับพี่ไหม
ค่ะรุ่นเดียวกัน
เราแอบอ้างไปก่อนแต่ว่าที่สำคัญที่สุดนะคะคนนี้เป็นฮีโร่ของประชาชนพี่น้องเลยพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ย
ค่ะ ใช่
เขาเอาสิ่งดีๆให้กับประชาชนแล้วเขาก็ยืนยันด้วยว่าเขาเปิดใจกินดูแลตัวเองทำงานเพื่อรับใช้ประชาชนแล้วก็พี่น้องได้มากขึ้น
ใช่แล้วค่ะ อย่ารอช้าย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งวันนี้เด็ดมากเลยเลือกได้ด้วยนะ
ใช่ นะคะอ่ะย้ำนะคะถ้าสั่งซื้อหนึ่งชุดจะได้ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี นี่ห้ากล่องราคาเพียง หนึ่งพัน บาทนะคะแต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยสั่งซื้อสองชุดเลือกรับของแถมได้ก็คือจะรับถั่งเช่าเพิ่มอีกสองกล่องหรือว่าจะเอาเซตคิวตินซึ่งประกอบด้วยอาหารเสริมแล้วก็เซรั่มคิวตินบำรุงรากผมที่พี่ต้อมเคยมาเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยเลือกเอาแบบไหนก็ได้ใช่เราจำกัดสิทธิ์การซื้อไม่เกินคนละสองชุดนะคะแต่ว่าไม่จำกัดสายโทรเลยนะคะ
ค่ะ แบบไหนก็ได้นะคะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าจะ add ไลน์ที่ at sign นะคะ แอล พี แปด แปด แบบทดลองหนึ่งกล่องเนี่ยสามร้อยบาทเท่านั้นโทรเลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่า ไลน์ แอด at sign แอล พี แปดแปด แต่ว่าถ้าอยากจะลองก่อนเข้าไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือ ซี เจ Supermarket นะคะ ขนาดแคปซูลแค่ สี่ แคปซูล สี่สิบเก้า บาท แต่รับรองนะคะ สี่สิบเก้า บาทแล้วต้องไปกันยาวแน่นอน
ต้องมาซื้อชุดแบบว่าสองชุดต่อ่แน่นอนตอนนี้ยอดขายพุ่งปรี๊ดเลยพี่
ใช ใช่ โอ้โห ตอนนี้เป็น หก ล้านกล่องแล้ว ถั่งเช่ายิ่งยงนี่เขายืนหนึ่งเรื่องคุณภาพและราคาอยู่แล้ว
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ขอทดลองใช้หน่อยนะครับ
ยินดีค่ะ
อืม หอมละมุนมือจริงๆเลยนะครับเจลล้างมือน่ารัก
อืมใช่ค่ะ ของเราเนี่ยมั่นใจได้เลยนะคะว่าใช้แอลกอฮอล์อย่างดีค่ะ
ค่อยมั่นใจในความสะอาดเลยงั้นผมเอาสองขวดครับ
อุ้ยคุณพี่ขาแต่สินค้าน่ารักของเรานะคะ สามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้แล้วนะคะ
ถ้างั้นดีเลยครับวันหลังผมจะได้สั่งให้คนที่รักบ้างครับ
อืมพี่เนี่ยช่างเป็นคนดีจริงๆนะคะ
แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าผมเนี่ยห่วงใยคนรอบข้างเสมอครับ
พี่คิงครับ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีพี่
สวัสดีครับลูกตั้ม
วันนี้ผมมีคำถามมาถามพี่ด้วย
พี่ก็พร้อมจะตอบคำถามอยู่แล้วครับ
<laughs> ตัวการ์ตูนตัวไหนมีสัตว์คู่ใจเป็นปลา
ปลานีโม่
ผิด อาลาดิน
อะไรดินมีสัตว์คู่ใจเป็นปลาไงวะ
อ้าวก็อาลาดินกับตะเพียนวิเศษไง
ถึงว่าดิพี่ถูเนี่ยเกล็ดหลุดมาเป็นแผ่นก็ไม่เห็นยักษ์เลย
จะยักษ์ได้ยังไงล่ะพี่ไม่ใช่ปลาดุก
ฮะ
อ้าวงงแค่งงอ้าวโธ่นี่มุกโบราณพี่ไม่รู้เรื่องหรอกพี่อ้าวยิ่งพูดยิ่งงงเลย <laughs> งงก็ตายเลยเนี่ยตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วงงงง
โอ้โห งงเลย
งงอะไรคะ
งงว่าแกเป็นคนหรือหงอคงฮะ
พี่พี่รู้ได้ไงคะเนี่ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยต้องใช้น่ารักช่วยโอ้ยหอมละมุนมือ
กี่ขวดคะ
สองขวด
ครับค่ะลิงตัดสินนะครับนางนพมาศหลับแล้วครับ
ค่ะหลับแล้วค่ะ
เฮ้ยสวี
ไม่รู้เขาหลับหรือเป็นลมค่ะ
สวี ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ประกวดยังคะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ
อ๋อค่ะ
อาขอบคุณคุณจวบจ้าบงาบลงน้ำแล้วก็คุณไตรเทพเสพปะอกแลนะครับ
เนี่ยหลับแล้วอ่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับเอาละครับต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นการ
ยินดีครับ
ตัดสินการประกวดนางนพมาศของเราแล้วนะครับขอเชิญนางนพมาศทั้งหมดขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้เลยนะครับ
เอ
รับรองนะครับท่านจะได้ชมความงามของสาวงามที่เข้ามาประกวดในวันนี้เพราะสาวงามที่เข้ามาประกวดในวันนี้มีทั้งหมดสองคนเหรอ
อ ค่ะ
เอ้าแล้วหายไปไหนกันหมด
โอ้ตอนแรกหัวค่ำมีห้าสิบกว่าคนค่ะ
ใช่
เอาแล้วไม่เหลือสองคนอ่ะ
เอาเบอร์แต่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 กลับบ้านไปกินก๋วยเตี๋ยวกันหมดแล้วค่ะ
โอ้โหทำไมใจร้อนขนาดนั้นมันไม่ดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ นางนพมาศคนอื่นกลับบ้านไปหมดแล้วทำไมพวกคุณสองคนยังไม่กลับล่ะครับ
เออ
อื
ไม่อยากกลับบ้านตัวเองหรอกค่ะอยากกลับบ้านคุณไตรเทพมากกว่าค่ะ
ดูพูดข้าวโถ
เอ้ยนี่ไป
อ้าวเป็นคนใต้ไม่ใช่หรอก็ต้องรู้จักสตอซิ
อ๋อสตอที่เป็นขวักขวัก
เนี่ย
ไอ้นี่หนูค่ะ
พร้อมประกวดแล้วค่ะ
พร้อมที่จะประกวดแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอเคครับต่อไปนี้
กรรมการเขาลุกขึ้นมา
ไม่ใช่ครับต่อไปนี้จะเป็นการ
เขาลุกขึ้นมา
อาจารย์มาทำอะไรครับ
อะไรอะ
อาจารย์มาทำไมอะคะ
ดีครับ
คืออาจารย์ขัดจังหวะนิดนึงนะ
ครับอาจารย์
คือไหนๆอาจารย์ก็มาร่วมงานแล้วเนี่ยอาจารย์ก็อยากจะส่งเรียกว่าเป็นเด็กในสังกัดของอาจารย์ขึ้นมาร่วมประกวดด้วยสักคนหนึ่ง
เอ้าอาจารย์มีเด็กมาประกวดด้วยเหรอครับ
ใช่ก็ คงไม่ว่าอะไรกันนะเห็นคนเข้าประกวดมันก็น้อยๆอยู่เนี่ยเพิ่มอีกสักคนหนึ่งมันจะได้ดูเยอะๆ
โอ้ยินดีเลยครับอาจารย์ดีครับเพราะว่าสาวงามที่ประกวดจะได้ดูเยอะขึ้นครับ
ได้ไหม
ได้ครับอาจารย์ครับ
ถ้าได้ก็เอาขอเชิญเลยลูกมามามา
เออเออพวกเราขยับไปทางนู้น
ขยับขยับเชิญเชิญ
ขยับไปสิ
ขยับ
ยึดตบเลย
ไม่ต้องไกลครับขยับไปนี่อ่านี่แหละโอเคเนี่ยมันจะได้มีคนเข้าประกวดเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วสาวงามของอาจารย์
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ตัวอะไร
อะไร
อะไร
นี่นี่เอาเอาสางเขียวขึ้นมาประกวดเหรอ
เฮ้ยตกใจทำไมนี่อะไรเด็กของอาจารย์นี่มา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 ลูกมามามา
เหมือนงูเขียวหางไหมเลยนะคะ อะไรจิ๊กจกคะ
อย่าอำไม่หนักอย่าอำเด็กอาจารย์
ตัดคะแนนนะฮะตัดคะแนน
อาจารย์
หน้าอย่างนี้ขึ้นมาต้องหนักๆกว่างูเขียวหางไหมแล้ว นี่อาจารย์อยากจะบอกว่านี่คือเด็กที่อาจารย์ส่งเข้ามาประกวดเด็กคนนี้ชื่ออะไร
อ้าวแล้วถามผมจะรู้ไหมครับ
เออ
อาจารย์บอกเข้าไป
คือเนี่ยเด็กของอาจารย์ที่ส่งมาประกวด
ครับ ครับ
ชื่ออะไร
อะไรเนี่ย
เด็กอาจารย์อาจารย์ก็ต้องรู้สิครับแล้วมาถามพวกเรา
อาจารย์แนะนำเข้าไปแนะนำเข้าไปอาจารย์แนะนำเขา
อาจารย์เล่น
ทุกคนฟังอาจารย์ดีๆนะ
ค่ะ
เด็กคนนี้
ครับ
อาจารย์ส่งเข้ามาประกวด
อ่า
คือเนี่ยคนเนี้ยไอ้เนี่ยน้องคนเนี้ย
ครับ
เด็กอาจารย์ส่งมา
ครับ
ชื่ออะไร
ก็นั่นไงชื่ออะไรอ่ะ
โอ้ย เป็นพ่อแท้ๆเลยปะโถชื่อคนตายทั้งป่าช้าก็ไม่เอามาตั้งอุไรวิไรอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะหนู
เฮ้ยอาจารย์ประชดไม่เอามาตั้งมาไรคำเดียวใครจะไปรู้ว่าอาจารย์บางทีก็งงเหมือนกัน
เอออาจารย์เย็นๆไม่ต้องโมโหครับตกลงชื่อ
อุไร
อุไรน้องอุไรอ๋อได้ครับถ้างั้นแล้วก็ดีมากเลยครับจะได้มีสาวงามประกวดเยอะขึ้นครับอาจารย์ครับ
<laughs> รับรองกินขาดแน่นี่บอกเลยนะเด็กอาจารย์เคยผ่านกองตะกรวดมาหลาย
ประกวดครับ
หลายเวทีแล้ว
ขนาดตะกรวดเป็นกองยังผ่านไปได้เลยเหรอ
นี่นี่นี่คนนี้
สุดยอดมากครับ
เต็มที่นะลูกนะ เชิญ
เชิญครับเชิญครับ
ครับเดี๋ยวผมขอเป็นพิธีกรร่วมเพราะว่า
ดีครับ
คุณอาจจะประกาศ ไม่อาจจะไม่รู้กำพืชของน้องเขา
ไม่รู้ประวัติครับ
เอาครับผมและ
กำกำพืชไว้ใช้แบบว่าไอ้คนนี้ไม่ชอบ
ครับแล้วเดี๋ยวอาจคุณอาจจะไม่รู้ที่จุติของน้องเขา
ที่ที่มาของเขา
อ๋อใช่ครับ
ที่เกิดที่
ครับผมที่เกิดที่จุติ
เอ่องั้นเดี๋ยวช่วยกันหน่อยแล้วกัน
ได้ครับเดี๋ยวพอจะช่วยได้
ก่อนอื่นนั้นขอให้สาวงามทุกท่านแนะนำตัวหน่อยครับ
ท่านครับ
ไอ้นี่กาแฟอะไรในงานเนี่ย
กาแฟโคบิลของเชิญยิ้มครับ
สุดยอดเลยกะอาจารย์กินไปสองแก้วแล้ว
เป็นไง
เป็นยังไงครับ
ง่วงง่วง
ไปกินอันไหนเข้าอ่ะ
ไม่รู้
จาน
ไม่รู้ปักชงยัง
จาน
เออ
พูดดีๆนะของเจ้าของรายการเขา
กาแฟสกัดเย็น
กาแฟสกัดเย็นโคบิลของเชิญยิ้ม
โคบิลของน้องปอม
ครับผม
เอามาสนับสนุนด้วย
ของปลอมเหรอ
ของปอม
น้องปอม
ชื่อปอมกับปุ้ม
อ๋อนึกว่าของปลอม
อะไรอะไรอาจารย์ไหนนะผมประกิต
อ้าวคุณประกิตครับกินแบบสบายหนูค่ะ
ไม่เป็นไรตกใจทำไมอยู่นี่นี่อยู่ที่บ้านมันก็แทะฝากระดาน
นกน้ำเพลินตาจะเขาเอา
เอา
หมายเลขสองมาจากจังหวัดเชียงใหม่
เฮ้ย
อะไร
นกน้ำสวยงามไปทางขวาข้างหน้ามาเยอะเลย
เยอะเลยแต่ตายด้วยนี่
นี่ค่ะ
เอาจริงๆสิครับ
เขามาไหมคะ
ไม่มาครับ
โมโหร้ายเหนียวด่าลูกน้อง
เมื่อกี้เห็นเขายืนตรงนี้แวบๆ
ใจดีมีธรรมะ
โอ้